Boy, but the boy, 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 boy. Ba-da, ba-da, boom, boom, boom. Ba-da, ba-da, boom, boom, boom. Ba-da, ba-da, do, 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 do.
ห้องสมุดโรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม ตั้งอยู่ใจกลางสถานศึกษา ทุกเส้นทางมุ่งตรงมาที่นี่ ให้บริการทรัพยากรสารสนเทศ เทคโนโลยี นวัตกรรมการเรียนรู้ เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ และนำพาทุกท่านไปสู่เป้าหมายการเรียนรู้อย่างมีความสุข และมีรอยยิ้มทุกครั้งเมื่อนึกถึงเรา ห้องสมุดโรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม พัฒนาสู่มาตรฐาน รักการอ่านดี นำเทคโนโลยี มีสื่อดิจิทัล พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาห้องสมุดโรงเรียนให้มีมาตรฐานตามเกณฑ์มาตรฐานห้องสมุดโรงเรียน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง พัฒนาห้องสมุดโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามมาตรฐานสากล สาม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีนิสัยรักการอ่าน โดยจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เลือกอ่านหนังสือ สื่อตามความสนใจ และสื่อสารเรื่องที่อ่านให้ผู้อื่นเข้าใจ โดยการพูด เขียน แสดงความคิดเห็น วิเคราะห์ สังเคราะห์ สร้างสรรค์ประเมินค่า และนำข้อคิดไปประยุกต์ใช้แก้ปัญหาในการดำเนินชีวิต สี่ นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาช่วยในการให้บริการและปฏิบัติงาน ห้า จัดหาระบบ Digital Library และสื่อดิจิทัลที่หลากหลาย เพื่อให้บริการแก่ผู้ใช้ เป้าประสงค์ หนึ่ง ห้องสมุดเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีมาตรฐานตามเกณฑ์มาตรฐานห้องสมุดโรงเรียน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง ห้องสมุดเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามมาตรฐานสากล สาม ส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน สี่ มีระบบดิจิทัลไลบรารีให้บริการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้า มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่หลากหลาย ภายใต้การนำของนายอาทิตย์ อำไพ ผู้อำนวยการโรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม ว่าที่ร้อยตรีจักรพงษ์ แสนทวีสุข รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบุคคล และงานกิจการนักเรียน นายธานีแสนโหน่ง รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารทั่วไป กลุ่มงานการเงินและงบประมาณ นายสมบัติ เถาชาลี รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารวิชาการและศูนย์นวัตกรรม รวมถึงการกำกับติดตาม การประชุมกลุ่มงานบริหารวิชาการ ประชุมคณะกรรมการบริหารหลักสูตร ติดตามการปฏิบัติงาน และปัญหาในการปฏิบัติงาน ห้องสมุดโรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม เป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ ด้วยสารสนเทศที่หลากหลาย พรั่งพร้อมด้วยทรัพยากรกว่า ห้าพัน รายการ มีการจัดเรียงทรัพยากรตามกลุ่มของเนื้อหา โดยใช้ระบบดิวอี้ ประกอบด้วย หนังสือวารสาร นิตยสาร สื่อมัลติมีเดีย สื่ออิเล็กทรอนิกส์ ที่พร้อมให้บริการทั้งภายในห้องสมุด และสามารถยืมกลับบ้านได้ ศูนย์กลางเทคโนโลยีทางการศึกษาและนวัตกรรมการเรียนรู้ พร้อมให้บริการอินเทอร์เน็ต เป็นอินเทอร์เน็ตโซน ให้บริการอินเทอร์เน็ตครอบคลุมทุกพื้นที่ภายในห้องสมุด บริการด้วยเทคโนโลยี เพิ่มความสะดวกและการใช้งานให้ง่าย พร้อมประชาสัมพันธ์แหล่งสารสนเทศดิจิทัลฟรีจากอินเทอร์เน็ตผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ของห้องสมุด บริการทรัพยากรการเรียนรู้ เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินงานตามแผนงบมีการเสริมพลังเชิงบวก ด้วยการมอบรางวัลสุดยอดนักอ่านแก่นักเรียน และคุณครูอย่างต่อเนื่อง เพื่อขยายความสำเร็จ ห้องสมุดโรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม ได้สร้างความร่วมมือเพื่อช่วยกันพัฒนาการดำเนินงาน โดยเป็นสมาชิกในเครือข่ายสังคมออนไลน์ กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองอย่างหลากหลาย นอกจากนี้ยังพัฒนาห้องสมุดของโรงเรียน ด้วยการสร้างความร่วมมือเพื่อช่วยพัฒนาทักษะการอ่านในการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของผู้เรียน โดยจัดกิจกรรมอ่านวันละเล่ม เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การอ่านหนังสือผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ สอดคล้องกับการเว้นระยะห่างทางสังคม อันเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า จุดนัดหมายพักกาย พักใจ แลนด์มาร์คที่คุณต้องเช็คอิน ถูกออกแบบมาให้ลงตัวในบรรยากาศสบายๆ เหมือนอ่านหนังสือภายในบ้าน สามารถใช้บริการเพื่อความผ่อนคลายได้ มีทั้งหนังสือการ์ตูน หนังสือนิทาน นวนิยาย พื้นที่แห่งการสร้างสรรค์และแบ่งปัน เกมคาเฟ่ พื้นที่ในการพัฒนาทักษะ Soft Skill ให้บริการเกมต่างๆ เพื่อพัฒนาทักษะสมาธิและปัญญาของนักเรียน ให้ครอบคลุมทุกด้านอย่างเต็มศักยภาพ รวดเร็วทันทียินดีให้บริการ รองรับทุกความต้องการ ผ่านกิจกรรม โดยให้นักเรียนทุกคนเป็นสมาชิกห้องสมุด และเปิดชุมนุมห้องสมุดทุกปีการศึกษา เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน บูรณาการการอ่านทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยใช้สื่อการอ่านของห้องสมุด มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย มีการพัฒนาสื่อการอ่าน วิจัย และนวัตกรรมการอ่าน ให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน เชิญชวนให้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ร่วมบันทึกการอ่าน โดยสืบค้นจากแหล่งอื่น ๆ ที่ไม่ใช่หนังสือเรียน โรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม ได้จัดโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านในงานสัปดาห์ห้องสมุดภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โดยนำหนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มาใช้ในการจัดกิจกรรมจำนวน ห้า กิจกรรม ตามโครงการส่งเสริมการอ่านตามรอยพระราชจริยวัตร
เพื่องามประดุจฟ้า ตั้งแต่เธอหอม อบอวลด้วยเกสรชายใดและมอง เป็นลมอ่อนใจ เอยโยแค่อยากจะเกี่ยวพานได้โปรดอย่ามองผมเป็นแค่เสี้ยวจันทร์สัญญาจะมีแค่น้องไม่มีสองเรื่องเรานิ้วมาเกี่ยวกันแต่หากไม่น้องไม่รับฟังเพลงก็คงจะใจนะมองแค่เพียงเพลินๆแต่กลายเป็นเคลิ้มจนกลายว่าใจรักคล้ายๆว่ามีชนะมันจะออกจากปากไม่แอบห้ามใจก็ลองสุดเดินว่าดีเป็นอุปสรรคทุกที่จะข้ามไปตัวพี่นกไร่แต่ใกล้ไฟปองให้อัชราตัวพี่บินมาหยอกมายอกมาเลยครับพี่มีเป็น
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและศึกษาค้นคว้า สอง เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน การคิดวิเคราะห์ และการสื่อสาร สาม เพื่อให้นักเรียนสรุปความคิดจากเรื่องที่อ่าน ฟัง ดู และสื่อสาร โดยการพูดหรือเขียน ตามความคิดของตนเอง สี่ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนมีทักษะในการแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารเพื่อให้การเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ห้า เพื่อให้นักเรียนใช้แหล่งเรียนรู้ตลอดจนสื่อต่างๆ รอบตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ ดังต่อไปนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง อินโฟกราฟิก รักการอ่าน สร้างสรรค์การเขียน ผลการดำเนินงาน นักเรียนสามารถเล่าเรื่องจากหนังสือพระราชนิพนธ์ และสามารถสรุปเรื่องที่อ่านเป็นอินโฟกราฟิกได้ กิจกรรมที่สอง Word Wall พระราชนิพนธ์ ผลการดำเนินงาน นักเรียนสรุปสาระสำคัญและทบทวนความรู้ จากหนังสือพระราชนิพนธ์ ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ กระตุ้นและส่งเสริมการอ่านอย่างสร้างสรรค์ และเผยแพร่ผลงานจากการอ่านได้ กิจกรรมที่ สาม True or False พระราชนิพนธ์ โดยใช้โปรแกรม WordWall ผลการดำเนินงาน นักเรียนสรุปสาระสำคัญ และทบทวนความรู้ จากหนังสือพระราชนิพนธ์ สามารถใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ กระตุ้นและส่งเสริมการอ่านอย่างสร้างสรรค์ และเผยแพร่ผลงานจากการอ่านได้ กิจกรรมที่ สี่ เกมค้นคำทำเวลา ผลการดำเนินงาน นักเรียนใช้หนังสืออ้างอิง ประเภทนามานุกรม ได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว และช่วยกระตุ้นให้นักเรียนอ่านหนังสือที่หลากหลาย กิจกรรมที่ ห้า คลิปวิดีโอ แนะนำหนังสือ ผลการดำเนินงาน นักเรียนสามารถสรุปสาระสำคัญ และทบทวนความรู้จากหนังสือพระราชนิพนธ์ มีทักษะในการนำเสนอผลงาน มีความคิดสร้างสรรค์ และการออกแบบชิ้นงาน และได้พัฒนาทักษะและกระบวนการการทำงานเป็นกลุ่ม
เมื่อวันนี้นะคะครูสอนเกี่ยวกับเรื่องสัมผัสนอก สัมผัสใน สัมผัสอิสระ และก็สัมผัสอักษรนะคะ รวมถึงความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ กลอนแปดหรือกลอนสุภาพไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้หนึ่งบทมีกี่วรรคคะแก้ว สี่วรรคค่ะ เก่งมากค่ะ แล้ววรรคแรกเรียกว่าวรรคอะไรคะหมูหวาน
อ๋อวัดสดับครับ
แล้ววรรคที่สองเรียกว่าวรรคอะไรคะออส
วรรครับ
อ่าเก่งค่ะ แล้ววรรคที่สามกับวรรคที่สี่ล่ะคะออส
จะให้ผมตอบเหรอครับ
ก็ใช่อะสิคะหรือว่าเราตอบไม่ได้ อ่างั้นกุ๊กกิ๊ก ตอบครูมาสิคะ
วรรคที่สามและวรรคที่สี่คือวรรครองและวรรคเสริมค่ะ
เก่งมากค่ะ งั้นครูจะให้นักเรียนกลับไปแต่งกลอนนะคะ จากนั้นครูจะให้เรามาอ่านให้ครูฟังในชั่วโมงหน้านะคะ
โหเราจะแต่งได้ไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิแก้ว ให้แต่งเรื่องยังพอไหว แต่แต่งกลอนนี่ไม่ถนัดเลย
เธอพูดอย่างนี้ยังไงแก้ว เธอก็มีประสบการณ์เรื่องกลอนอยู่นี่นะ
กลอนแปดนี่นะ
เปล่าหรอกออสยายแก้วเขามีประสบการณ์เรื่องกลอนประตู
เฮ้ยเราพูดเรื่องกลอนแปดกันดีกว่า
ใช่ เราจะแต่งยังไงเนี่ย
บ้านฉันเลี้ยงนกแก้วแก้วแก้วเสียง ฟังสำเนียงมันอ้อนอย่างอ่อนหวาน ฉันชอบคุยกับนกอยู่นานๆ แต่เมื่อวานมันหนีไปเสียใจจริง
เก่งมากค่ะแก้ว ครูให้เจ็ดคะแนน แล้วออสล่ะคะ
ไอ ตัวแรกมอบให้ด้วยใจรัก เลิฟประจักษ์รักแน่นไม่แปรผัน ยูตัวท้ายมอบด้วยชีวัน I love you รวมกันผมรักคุณ
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
ทำอะไรอะ
เนี่ยกำลังอ่านหนังสืออยู่เนี่ย
หนังสือเรื่องอะไร
หนังสือแก้วจอมแก่นซึ่งเป็นหนังสือพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาซึ่งทั้งให้ข้อคิด แถมยังอ่านเพลิดเพลินอีกด้วยนะ และยังมีหลายเรื่องหลายตอน แล้วก็เล่าเรื่องผ่านตัวละครที่ชื่อว่าแก้ว นายไม่ลองมาอ่านดูเหรอน่าสนใจมากเลยนะ
งั้นเราขออ่านหน่อยดิ
ได้ อ่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไปได้ในหนังสือแก้วจอมแก่นนะครับ
อย่าลืมมาอ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับบ๊ายบาย
บาย
โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เรืองฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย
จากกิจกรรมที่ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ทำให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะต่างๆ อย่างรอบด้าน โดยใช้ทักษะการอ่านเป็นพื้นฐาน พัฒนาสมาธิ ซึ่งเป็นพื้นฐานของทักษะการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการอ่าน การคิด การฟัง การดู การพูด และการเขียน ห้องสมุดโรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม จึงพร้อมเปิดเป็นคลังปัญญาแห่งการเรียนรู้ของนักเรียน คุณครู และบุคลากร โรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม เพื่อส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต และสนับสนุนการศึกษาที่เท่าเทียมกัน เพื่อก่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนสืบไป
มาอ่านหนังสือไปพร้อมกันไหม แล้วคุณก็จะได้ความรู้ดีๆทุกครั้งที่อ่านปัญญาก็มีสร้างเสริมสิ่งที่ดีๆเข้าไป หากคุณได้อ่านหนังสือสักครั้งจะรู้ว่าปัญญาแต่งเติมกันได้ เราจะรออะไร อยากรู้ใช่ไหม มาอ่านหนังสือกัน